ของพี่ก็จะกลับกับชาวบ้านเขานะแล้วก็รายได้ก็จะกลับกับชาวบ้านเขาเหมือนกันซึ่งดูจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาจะบอกว่าแบบ1ล้านวิวได้ 10,000 บาทอะไรเงี้ยโดยประมาณซึ่งของพี่ไม่เป็นแบบนั้นนะมันได้มากกว่านั้น สวัสดีครับมีหลายคนนะทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ทำ YouTube เนี่ยได้ตังค์เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ตังค์เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยก็วันนี้เป็นวันที่ได้ยอดซับถึง 8,500 ซับนะฮะก็ถือว่าเป็นการบันทึกไว้ด้วยแล้วกันเนาะว่าวันนี้เป็นวันที่ได้ 8,500 ซับนะฮะหลังจากทำ YouTube มานานประมาณ 1 ปีกับ 5 เดือนนะครับใช่ 1 ปีกับ 5 เดือนสำหรับช่องนี้นะก็คลิปแรกที่ลงตั้งแต่วันที่ 2 สิงหานะครับปี 2018 ไหนๆก็มีคนถามแล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเปิดเผยรายได้นะครับ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยเราต้องผ่านกฎของ YouTube ก่อนนะก็คือต้องมียอด Subscribe นะครับ 1,000 Subscribe ขึ้นไปพร้อมทั้งมียอดวิว 4,000 ชั่วโมงนะครับก็คือต้องได้ทั้ง2อย่างเนี้ยครบนะฮะซึ่งของพี่เนี่ยได้ 4,000 ชั่วโมงตั้งแต่ยอด Subscribe ประมาณ 300 คือพี่ค่อนข้างทำคลิปที่ค่อนข้างยาวนะฮะไม่ได้ทำแบบ 2-3 นาทีอะไรเงี้ยหลายอันที่มีแบบเกิน 10 นาทีขึ้นไปแล้วก็เลยมียอดจำนวนชั่วโมงครบ 4,000 เร็วกว่านะครับก็จะแตกต่างกับหลายๆคนที่รู้จักกันที่ทำพร้อมๆกันนั่นคือหลายคนมียอด sub ถึง 1,000 subscribe แต่ยอดชั่วโมงยังไม่ถึงอะไรเงี้ยของพี่ก็จะกลับกับชาวบ้านเขานะแล้วก็รายได้ก็จะกลับกับชาวบ้านเขาเหมือนกันซึ่งดูจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาจะบอกว่าแบบ1ล้านวิวได้ 10,000 บาทอะไรเงี้ยโดยประมาณซึ่งของพี่ไม่เป็นแบบนั้นนะมันได้มากกว่านั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าได้มากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปที่เปิดสร้างรายได้มาเริ่มต้นดูที่คลิปแรกนะคลิปแรกอัพเมื่อ1 ปีกับ 5 เดือนที่แล้วนะครับคลิปแรกที่เปิดช่องนี้เลยนี่คืออัพเมื่อวันที่ 2 สิงหานะครับซึ่งมันก็ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะฮะก็จะเป็นคลิป 10 วิธีสร้างรายได้จากการถ่ายภาพนะครับหาเงินได้จากการถ่ายรูปอะไรเงี้ยความยาว7นาที59นะอย่างที่พี่บอกคือพี่เป็นคนที่ค่อนข้างทำคลิปที่ค่อนข้างยาวนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะแต่หลังจากนั้นก็จะมีคลิปที่เป็นคลิปเอาคลิปเก่าที่เคยทำในเพจมาอัพลงบ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้จริงจังก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็คลิปแรกนะฮะที่มียอดวิวเยอะมากๆเลยก็คือคลิปนี้ฮะเป็นคลิปรีวิวกล้อง Leica Deluxe นะครับ109 อันนี้เมื่อวันที่ 2 กันยาก็สิงหากันยา 1 เดือนหลังจากเปิดช่องนะพอรีวิวคลิปนี้ไปรู้สึกว่ายอดวิวเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ 26,000 อันนี้เยอะแล้วนะสำหรับพี่ 26,000 วิวก็โอเคนะแต่ก็ยังแบบเรื่อยๆนะก็ทำบ้างไม่ทำบ้างมาเรื่อยๆแล้วก็ มาเริ่มจริงจังนะครับเป็นคลิปเนี้ยเป็นสัมภาษณ์พี่เล็ก Greasy Cafe นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกล้องฟิล์มเนี้ยซึ่งจุดเริ่มต้นคือตอนนั้นคือวางแผนแล้วว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับกล้องฟิล์มนะฮะก็ไปนัดสัมภาษณ์รุ่นน้องนะที่ Snap Lab นะที่ Snap Studio ก็ บังเอิญเจอพี่เล็กนะฮะพี่เล็กกริซี่คาเฟ่แล้วก็เจอพี่แหลม 25 hour นะครับก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์เขาที่นั่นนะก็เป็นคลิปแรกเมื่อวันที่ 14 พฤษภาก็เดือนหน้าก็ครบปีนึงแล้วเนาะตอนนี้ก็มียอดวิวอยู่ที่ 3,200 วิวนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะถ้าเทียบกับหลายๆคนนะแต่ถ้าในเรื่องเฉพาะด้านอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่ค่อนข้างดีนะครับนี่คือคลิปที่เริ่มต้นจริงจังจริงๆครับก็ประมาณ 11 เดือนเนาะ11 เดือนที่แล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาทำมาเรื่อยๆนะครับถ้านับนะฮะกว่าจะเปิดสร้างรายได้ได้นะฮะก็เป็นคลิปที่ 92 นะครับคือนับตั้งแต่คลิปแรกคลิปที่ 92 นี้เพิ่งถึง 1,000 Subscribe นะครับแต่อย่างที่บอกคือพี่ได้ยอดวิวเกิน 4,000 ชั่วโมงมานานแล้วนะครับแต่ยอด Subscribe ยังไม่ถึงนะฮะก็ถ้านับตั้งแต่เริ่มจริงจังนะฮะก็ตั้งแต่ของพี่เล็กใช่ไหมฮะเดือน 11 ก็ 8 9 10 11 3 เดือนนะครับจากยอด Subscribe 300 ก็มาเป็น 1,000 นะใช้เวลา 3 เดือนนะในการทำยอดเริ่มเปิดสร้างรายได้ก็คือคลิปที่ 92 นะครับ 92 คลิปเยอะมากเลยนะก็คือคลิปตัดผมนี่เป็นคลิปที่ครบ 1,000 Subscribe นะครับ คลิปยอดวิวเยอะที่สุดของพี่ก็คือคลิปที่สัมภาษณ์อีฟกับอ้นนะครับช่องอีฟสิรินะก็ยอดวิวสูงสุดอยู่ที่ 258,000 วิวนะครับลองมาดูนะครับว่ายอดวิว 258,000 วิวนะพี่โชคดีอย่างหนึ่งคือทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนนะหลังจากเริ่มทำจริงจังภายใน 3 เดือนก็ได้ยอด Subscribe ครบแล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับครบปีพอดีก็คือในเดือนสิงหาพอดีแล้วก็เปิดช่องเดือนสิงหาใช่ป่ะเดือนที่เปิดสร้างรายได้ก็คือเดือนสิงหาเหมือนกันครับซึ่งนี่คือรายได้ของเดือนแรกนะครับมาดูรายได้ของคลิปที่สัมภาษณ์อีฟกับอ้นนะครับตอนนั้นเขายังเป็นช่องอีฟสิริอยู่นะ7วันที่ผ่านมานะครับรายได้อยู่ที่ 2 บาทยอด Subscribe ไม่เพิ่มเลยนะยอด Subscribe เป็น0นะครับแล้วก็ยอดวิวอยู่ที่339 วิวนะฮะทีนี้ลองมาดูใน 90 วัน 3 เดือนใน 3 เดือนที่ผ่านมานะครับคลิปนี้สร้างรายได้ 36 บาทมียอด Subscribe เพิ่ม 8 sub นะครับยอดวิวอยู่ที่ 3,000 วิวนะครับลองมาดูยอดรวมนะฮะยอดรวมทั้งหมดนะครับ Lifetime ยอดวิวนะฮะทั้งหมด 258,300 วิวนะครับจำนวนชั่วโมงนะครับ 29K ก็คือ 29,000 ชั่วโมงยอด Subscribe เพิ่มจากคลิปนี้นะฮะ 1,600 แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ตีเป็นเงินไทยแล้ว 9,671 บาท 90 สตางค์อันนี้คือคลิปเดียวที่ได้ในเดือนนั้นนะครับคือเดือนสิงหาคลิปนี้คลิปเดียวนี้ได้ประมาณ 9,000 บาททีนี้ลองมาดูคลิปแรกนะฮะคลิปแรกของพี่ยอดวิวทั้งหมด 1,800 วิวนะครับยอด Subscribe เพิ่ม 14 sub นะครับรายได้ทั้งหมด5บาท31 สตางค์แต่อันนี้คือคลิปนี้มันยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะยอดวิวกับยอดเงินที่สร้างรายได้มันก็เลยไม่สัมพันธ์กันเพราะว่าอันเนี้ยประมาณ 1 ปีนะครับ1 ปีก่อนที่จะเปิดสร้างรายได้ทีนี้ลองมาดูอีก 7 คลิปนะครับลองมาดูว่ายอดเงินนะฮะรายได้ที่ได้เข้ามามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูอีก 7 คลิปนะครับ คลิปบุกคลังกล้องฟิล์มนะครับที่ Lucky Home มียอดวิว 42,800 วิวนะครับ 3,700 ชั่วโมงนะครับ ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น 308 แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับที่ได้ 656.51 แต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อัพก่อนที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับ คลิปถัดไปนะเป็นคลิปรีวิวกล้องไลกานะครับ ยอดวิวอยู่ที่ 26,600 วิวนะครับ 1,100 ชั่วโมง ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น 97 นะครับ รายได้อยู่ที่ 154.99 ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อัพก่อนเปิดสร้างรายได้แบบนานมากนะ เกือบปีนะครับ รายได้ก็เลยไม่ได้เยอะนะครับ คลิปถัดมาครับ เป็นรีวิวกล้องยาชิก้านะครับ ยอดวิวอยู่ที่ 19,400 นะครับ กับ 1,800 ชั่วโมงนะครับ ยอด Subscribe ได้ 187 แล้วก็รายได้อยู่ที่ 673.58 นะครับ คลิปวิธีเอาฟิล์มออกจากกลักนะครับ ยอดวิว 11,900 นะครับ 561 ชั่วโมง ยอด Subscribe 76 รายได้อยู่ที่ 293.73 นะครับ แล้วก็คลิป 12 แอปถ่ายภาพนะครับ ยอดวิว 22,600 นะฮะ กับ 439 ชั่วโมง ยอดซับ 69 นะครับ แล้วก็รายได้อยู่ที่ 310.88 นะครับ แล้วก็คลิปสอนถ่ายภาพซ้อนนะครับ ยอดวิว 10,000 กับ 900 นะครับ 805 ชั่วโมง ยอด Subscribe 201 นะครับ รายได้ 290.23 นะฮะ คลิปบุกร้านกล้องฟิล์มที่เมกะพลาซ่านะครับ ยอดวิว 24,000 วิวนะครับ 1,400 ชั่วโมงนะครับ ยอด sub ได้ 99 แล้วก็รายได้อยู่ที่ 294.59 ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแบบยอดรายได้ของแต่ละอันก็จะไม่คงที่ไม่เท่ากันนะครับ ไม่แน่นอนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างนะซึ่งคลิปทั้งหมดเนี่ยที่พี่เอามาโชว์เนี่ยมันเป็นคลิปที่อัพก่อนที่จะมีการเปิดสร้างรายได้นะ ก็มีแค่เพียงคลิปเดียวที่อัพหลังจากการเปิดสร้างรายได้แล้วก็คือคลิปที่สัมภาษณ์ยิบกับอ้นนะครับ ซึ่งรายได้เดือนแรกก็คือเดือนสิงหาคมนะฮะเมื่อปีที่แล้วของการเปิดสร้างรายได้ของพี่อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับโดยประมาณนะครับ เป็นไงบ้างครับ น่าจะคลายข้อสงสัยสำหรับใครที่สงสัยว่าแบบการทำ YouTube มีรายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละฮะ ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับยอดวิวที่เราทำได้นะฮะถ้ายอดวิวเราได้เยอะเงิน รายได้ของเราก็จะเยอะตามนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับ ที่กำลังเริ่มต้นทำ YouTube เพื่อที่จะหารายได้เสริมนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะทำเป็นรายได้หลักไปเลยก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาเปิดเผยความลับ ซึ่งมีหลายคนบอกว่าอันนี้มันผิดกฎของ YouTube นะในการมาบอกมาพูดถึงรายได้นะครับ มันเหมือนเป็นการมาบอกเงินเดือนที่เราได้นะครับ ก็เห็นหลายๆ คนทำแล้วก็มีหลายๆ คนถามก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอามาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ยังไงถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ